สบายดี
สบายดี
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาโมทุกท่านทุกคน
สวัสดี แม่นมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องรัตและก็บ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ
อืมมาตามนัดพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็ถือว่า สองสามวันแล้วบ่ได้ลงคลิปเนาะ
แม่นช่อน้องรัตบ่ได้ลงเลย
คาลิ้นปีใหม่พี่น้องเอ้ย
น้องรัตเหมา
อืม
เหมางานปีใหม่
งานปีใหม่จัด สามสิบเอ็ดเนาะสามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งก็
แม่น ค่ะ
ชดเชยพี่น้องเอ้ย
อันนี้แกเข้าดาวได้คืนไว้เข้าดาวโอ้โห
อืมเข้าดาว แล้วก็ที่หนึ่งเนาะที่หนึ่งก็มาที่สองก็ถือว่าคอมาสมจิตก็แหบๆจักหน่อยล่ะเต็มที่พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ลงคลิปคิดฮอด
<laughs>
เอฟ ซี แต่ทุกท่านทุกคนเนาะ
แม่นปีใหม่ฟ้าใหม่ล่ะ
สำหรับอืม สำหรับมื้อนี้ก็สองคนเฮาสิมา มาเว้าถึงรถไฟไทยจีนคือเก่าเนาะ
แม่น
จากคลิปก่อนที่เฮา พา เอฟ ซี มาเบิ่งรถไฟก็ถือว่ามีคลิปของพี่น้องชาวไทยเนาะที่ เอฟ ซี ส่งมาให้เนาะ
แม่น
ก็ถือว่าบางอย่างก็เฮาก็ เข้าใจ บ่ตรงกับคลิป เพราะว่าเฮาคิดว่า
<laughs>
รถไฟ ไทยจีนสิ คนจีน สิลงทุนกับคนไทยเนาะก็คือเรียกว่ารถไฟลาวจีนน่ะเนาะ
ลาวจีน
อือ ถือว่าทุนจีนกับทุนลาว แต่
เอฟ ซี เพิ่นก็แนะนำเรามาอย่างละเอียดเลยเนาะ
อืม
<laughs> ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ
อืมขอบคุณหลายๆแล้วก็ยังมี อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องที่สร้างรางรถไฟก็มาจากจีนเนาะ
แม่น
แล้วก็นักวิศวกรก็จากจีน แล้วก็คนลาวสำหรับแรงงานก็คนจีนแน่คนลาวแน่ ส่วนเราไปคิดในมุมมองนั้น แต่พอมาทำคลิปแบบนี้รู้อีกครั้งว่า รถไฟไทยจีนไทยเป็นคนสร้าง โคบ่คาดคิดเลยเนาะ เออบ่น่าเชื่อ เพราะว่าการที่จะสร้างรถไฟได้นะ
มันบ่แม่นธรรมดา
มันบ่แม่นธรรมดาเนาะแล้วก็โอ้โหสถานีแต่ละสถานีมีหกสถานีพู้นเนาะ ที่ เอฟ ซี ส่งมาให้เบิ่งสถานีบางซื่อสถานีดอนเมืองสถานีอยุธยา แล้วก็สถานีสระบุรีสถานีปากช่องสถานี นครราชสีมา
โอ้โห
แต่ละสถานีเนาะ
หลายสถานี
ก็ถือว่าคิดบ่ถึงเนาะ
<laughs>
ว่าไทยจะมีเงินหลายมาสร้าง ทางรถไฟ ไทยจีนนี่ เราเข้าใจลึกๆเนาะว่ารถไฟไทยจีนน่าจะสองประเทศนี่ร่วมลงทุนกันอืมลงทุนกันในการสร้าง
ร่วมมือกันเนาะ
หรือว่าไทยจะลงทุนหลายเนาะ จีนจะลงทุนน้อย แต่ก็ยังร่วมกันลงทุน แต่มาเบิ่งตัวจริงแล้วบ่แม่น
ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า
ไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพิ่นดิเพิ่นเม้นบอกเราเลยว่า
เออมีพี่น้องชาวไทยที่เพิ่นคอมเมนต์มา โอ้โห หลาย เพิ่นก็ว่า
แม่น
เออ
เพิ่นบอกเป็นรายละเอียดไปเลยท่านผู้ชม
เออเออ รถไฟไทยจีนแม่นอยู่ไทยจีน โครงการมันซื่อๆ แต่ว่าลงทุนสร้างก็แม่นคนไทย มีแต่หัวกระสุนหรือว่าหัวรถไฟเนาะ มาจากจีนนะ แล้วก็อันวินักวิศวกรหรือว่านักสำรวจที่ว่าสำรวจแผนโครงการดังกล่าวก็มีคนจีนแน่ แล้วก็คนไทยแน่นะ แต่ว่าทุนมันเป็นทุนของของไทย ลงทุนกว่า โอ้โห หลายหลายพัน หลายพันล้านเหรียญเลยพี่น้อง สมกับเพิ่นว่าประเทศไทยก็มีทุนสำรองเนาะ ทุนสำรองระหว่างประเทศนี่หลาย ติดอันดับต้นๆของโลกพู้นล่ะ
เพิ่นว่าอีกจักปีแล้วเพิ่นสิสร้างสำเร็จ
ประมาณคาดคะเน
สอง สองสามปี
ประมาณห้าปี
ห้าปีเนาะ
ห้าปีน่าสำเร็จ เพิ่นเพิ่นว่าวางแผน
เพิ่นว่าถ้ามาเที่ยวแล้วน้องรัฐ
อืม
<laughs> ทางรถไฟสำเร็จมันจะได้การเดินทางจะได้สะดวกว่องไวเวลากลับบ้านหรือว่าเราไปทำงานอีกที่หนึ่งกลับไปบ้านมันค่อยรวดเร็วเนาะ
อืม
บ่ซักช้าเสียเวลา
เพราะว่าถ้าเพิ่นสร้างเสร็จก็ถือว่าเชื่อมต่อกับเส้นทางรถไฟไฟลาวจีนเนาะ ลาวจีนก็ถือว่าเฮาเฮาเมือก็เมือตามทางรถไฟนี่ก็สบายแล้ว ถ้าคนไทยสร้างมันก็แฮ่งคักเลยเนาะ สร้างตามตามใจมักเลยแหละ เพราะว่าบ่แม่นต่างประเทศสร้างนะ
เราก็สิเอาแบบเอาถึงดีที่สุดแล้วเนาะ
อืม เพิ่นสร้างนี่ระบบห้องน้ำรับประกันเลยเพิ่นเฮ็ดอยู่ไทย ขนาดอยู่บ้านเราก็ยังรถไฟละลาวจีนยังช่วงหนึ่งก็ยังปัญหาเกี่ยวกับห้องน้ำเนาะ สถานีอิหยังหั้นนะ อืม มันก็เดี๋ยวนี้ก็น่าจะเข้าสู่อันภาวะปกติแล้ว เพราะว่ามันก็เปิดผ่านมาหลายหลายเดือนเกือบปีปีกว่าแล้วอะ ถือว่าเปิดแรกๆ โอ้ แม้แต่ซื้อปี้เนาะ บ่ซื้อตั๋วจองตั๋วก็ยังมีปัญหาช่วงแรกๆหั้นเนาะ คนก็อยากไปเที่ยวหลายเนาะ หลังจากที่เพิ่นสร้างเสร็จหั้นนะ ถือว่าชาวต่างชาติหรือว่าชาวไทยเนาะ
พี่น้องชาวไทยเพิ่นไปเที่ยวแบบเป็นเด็กไอดอลหรือว่าน้องซูเปอร์มันหยังเพิ่นไปเที่ยวอยู่นะเพิ่นก็ไปถ่ายคลิปเป็นดารานักแสดงเพิ่นก็ขึ้นรถไฟเนาะเพิ่นก็ยังถ่ายอะลงเฟซเพิ่นได้
อืม อืม ช่วงเปิด อืม ช่วงเปิดใหม่ โอ้ สุดยอดเลย
อืม
คนไปเที่ยวหลายช่วง ถือว่าในช่วงนั้นก็โควิดก็เริ่มจางหายเนาะ ก็เริ่มเปิดประเทศใหม่ใหม่ ก็ถือว่าพอดีงามหั้นนะ ก็ถือว่า โอ้
โอ้ดารานักแสดงไปหลายเลยไปขึ้นไปเที่ยวแถว
ก็
อ่าเชียงขวางหลวงพระบางโอ้
แม่น
วังเวียงเพิ่นมักไปเพราะว่าแถวนั้นจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เพิ่นนิยมไปเนาะ
อืม แล้วก็มีนักท่องเที่ยวจีนลงมาอีก
นี่
ก็ถือว่าโอ้ถ้าเพิ่นสร้างสำเร็จก็ถือว่า ในอาเซียนนี้ไทยล่ะติดอันดับหนึ่งนะหลายประเทศในอาเซียนก็ถือว่ามีการ เข้ามาคอมเมนต์หลายๆประเทศก็ยังบ่น่าเชื่อว่า ไทยสิมีเงิน หลายจนสามารถมาสร้างโครงการทางรถไฟลงทุนในการก่อสร้างเพิ่น ลงทุนคนเดียวเลยนะไทยนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพียงอืมมีแต่อัน อันนักวิศวกรจากประเทศจีนมาแนะนำให้คำปรึกษาแล้วก็พากันวางแผนการแล้วก็ เพิ่นก็ยัง เอาบุคลากรของไทยเนาะไปเรียนรู้กับโครงการดังกล่าว ถ้าว่าจบโครงการนี้นะ เพิ่นวางแผนไว้ว่า สามารถเอาคนไทยไปสร้างให้ประเทศไทยและสร้างประเทศอื่นก็ได้โครงอัน อันสำหรับรถไฟอันไทยจีนโครงการตัวนี้สำเร็จนะแต่ว่าสูตรนะเพิ่นก็ไปเรียน
โอ้
เรียนนั่นวิธีการสร้างนำจีนเลยนะประมาณนั้นนะ แต่ว่าถ้าโครงการ รถไฟฟ้าธรรมดาเนี่ยถือว่าเพิ่นก็สร้างได้แล้วเนาะอยู่ไทยเพิ่นก็สร้างหลายจุดหลายบ่อน
นี่ถือว่าเป็นโครงการใหญ่ที่สุดแล้วเนาะ
อืม มันก็เลย ต้อง ได้เรียนรู้กับประเทศจีนเนาะแต่ก็เพิ่นก็มีพื้นฐานอยู่แล้วคนไทยในการสร้าง นักวิศวกรก็ถือว่ายอมรับว่าเก่งหลายอยู่ฝั่งไทย อันนี้แหละสมจิตกะกับน้องรัฐกะมาเบิ่งคอมเมนต์แล้วโอ้ในความเป็นจริงว่าเพิ่นสร้างเองบ่คิดจักเม็ดว่าเพิ่นสิสร้างเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดว่ามีจักส่วนใดส่วนหนึ่งที่ที่ไทย กับจีนลงหุ้นส่วนกันหรือว่า ไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จีนเปอร์เซ็นต์หนึ่งเนาะ หรือว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะก็ขึ้นขึ้นก็คิดว่าสิเป็นโครงการแบบลาวเฮาก็
แม่
เอฟ ซี ส่งคลิปมาให้ก็เลยอันดูแบบเฟิร์นๆไปก็เลยเข้าใจบางส่วนเนาะก็เลย มาทำเป็นคลิปแต่ว่า เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งเพิ่นก็แนะนำก็ถือว่าได้ความรู้เพิ่มเติมถือว่าแม่นยำขนาดอันนี้หลายความคิดเห็นที่เพิ่นอธิบายให้ละเอียดเลย
แนะนำเข้ามาเนาะ
อืมเพิ่นว่าแล้วเนาะการสร้างมันก็บ่แม่นง่ายใช้ทุนแต่ว่าการที่บ่เป็นหนี้คนอื่นแล้วมันมันสบายค่อยเป็นค่อยไปคันว่ายากแต่ทำอิฐเดียวสบายไปตัวหน้าถ้าไปยืมเงินหมู่มาสร้างบัด มันสิติดหนี้หมู่ในตัวหน้านะก็เป็นความคิดที่ดีเนาะ
แม่
อืมสำหรับคลิปนี้เนาะ เราสองคนนะ ก็ถือว่ายังมาอธิบายประมาณนี้พี่น้อง ก็ถือว่า คลิปดังกล่าวก็ถือว่าเอามาจาก อัน ยูทูบเบอร์เนาะคนไทยที่เพิ่นสร้างคอนเทนต์สร้างคลิปเกี่ยวกับทางรถไฟ ถือว่าความสวยงามถือว่าสุดยอด ถือว่าบ่มีทางติเลยแหละ
ในมุมสูงโห
แล้วก็เออ บางภาพ บางภาพก็เป็นภาพแบบเป็นภาพสำรองไปก่อนแล้วก็แล้วจั่งเฮ็ดตัวจริงหั้นนะ
แม่นต้องเอาตามหันเป๊ะๆไปเลยเพราะว่าได้วาดไว้หมดแล้ว
อืม แต่เพิ่นก็สร้างเสร็จแล้วทางภาคเหนือแถวอีสานพู้นก็ สามจุดห้า กิโลเนาะ สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีโครงการไปต่อเพิ่นก็พัฒนาไปต่อคิดว่าถ้าคนไทยเพิ่นสร้างนี่บ่โดนพี่น้อง เพราะเพิ่นวางระบบในการสร้างไว้เอาจริงเอาจังอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สิขอจบคลิปส่ำนี้น้องน้องรัฐเนาะ
แม่น
อืม ก็สบายดีปีใหม่พี่น้อง
สบายดีสวัสดีเด้อ
ก็ อืมก็ขอ ก็ขอให้ใช้พร เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเนาะ ที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้เราสองคนเนาะ
จงมีสุขภาพเข้มแข็ง
ให้ แข็งแรง
แรงร่ำรวยเงินทองเด้อ
อืม
ที่สำคัญที่สุดก็คือรักษาสุขภาพนำเด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน
อืม ก็ถือว่า คลิปนี้ก็ถือว่าสมมาพอควรส่ำนี้เนาะ ก็ สำหรับเราสองคนก็ถ้าว่าพูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็
ขอโทษขออภัย
ก็ถ้ากลับบ้านก็อย่าลืมติดตามผลงานของพวกเราสองคนอยู่ที่บ้าน อืมจั่งใดก็อ่ะขอกราบคำว่าสบายดีสวัสดี
สวัสดี